สวัสดีค่ะคุณตำรวจที่รัก
สวัสดีครับ
<laughs> ก็ตามที่เห็นคุณตำรวจ เตือนภัยทางออนไลน์นะคะ บอกว่า ไม่ต้องกลัว ที่จะถูกหลอก ไม่ต้องโลภไม่ต้องหลงเนี่ย หมายความว่ายังไงช่วยอธิบายให้กระจ่างอีกหน่อยได้ไหมคะ
ครับ สวัสดีครับท่านสจครับ กลวิธีของคนร้ายที่ใช้หลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยอยู่ณวันนี้นะครับ
ค่ะ
แบ่งเป็นอยู่ 3 อย่างนะครับ 1 หลอกให้กลัว
หลอกให้กลัว
หลอกให้โลภ
หลอกให้โลภ
หลอกให้หลง
หลอกให้หลง
จะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ หลอกให้กลัวหมายความว่า มิจฉาชีพเนี่ย
ค่ะ
จะติดต่อมาทางเราทางโซเชียลนะครับ
อ่า
อ้างว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจบ้าง
อ่า
เจ้าที่ตำรวจฝ่ายปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
เจ้าที่ตำรวจฝ่าย
โทรมาใช่ไหมคะ
ฟอกเงิน นะครับ ก็จะโทรมาบ้าง ผ่านมาทาง เฟซบุ๊กบ้าง
Facebook บ้าง FaceTime บ้าง
แล้วก็อ้างครับ บอกว่าเราเนี่ยจะทำผิดกฎหมาย พัวพันสมคบค้ายาเสพติด
ค่ะ
ใช้เงินผิดกฎหมายในบัญชี
อ่า
แล้วก็
ตกใจ
ครับก็จะตกใจ
ก็กลัว
กลัว
อ่า
แต่ มิจฉาชีพก็จะโน้มน้าวบอกว่ามีทางช่วยเหลือ โดยการ โอนเงินมาเพื่อให้ตรวจสอบ
ค่ะ
พอประชาชน บางคนก็กลัวจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็โอนเงินไปก็คือถูกหลอก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีเจ้าที่ส่วนไหน ที่จะโทรไปหรือแจ้งทางออนไลน์
อืม
บอกว่าท่านผิดกฎหมายนะครับ ถ้าทำผิดจริงตำรวจจะต้องไปจับเลย
จับเลย จับที่บ้านเลย
ครับ
ไม่มีการโทรไปบอกนะ
ครับไม่มีครับไม่มีครับ นี่คือหลอกให้กลัว
หลอกให้กลัว
ต่อไปครับหลอกให
หลอกให้โลภ
้โลภครับ ก็จะมีการชักชวนมาทางโซเชียลนะครับ เช่น บอกว่า ได้เงินคืน จากการคำนวณผิดของกรมบัญชีกลางเรื่องของเงินเกษียณอายุราชการนะครับ ก็ขอให้
อืม
ทำรายการในลิงก์
ค่ะ ให้เข้าไปกดลิงก์
ก็ ครับ ก็
ที่ส่งมา
ผู้เสียหายก็คิดว่าจะได้เงินจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็เชื่อก็กดไปกดไป
ค่ะ
สุดท้ายเขาก็จะบอกว่าขอบคุณมาก รายการทำเสร็จสิ้นแล้ว
อ่า
รอรับเงินได้เลย
ค่ะ
แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ พอไปเช็คเงิน มันเงินในบัญชีหายเกลี้ยงหมดเลย ก็คือ ถูกหลอกให้กด ทำตามนั่นคือการโอนเงินออกจากบัญชีเราเข้าไปบัญชีของคนร้ายทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างหนึ่งของโลภนะครับ
หลอกให้
อีกประเภทหนึ่งก็คือหลอกให้
หลง
อย่างครับผม หลอกให้ โลกอีกอย่างก็คือหลอกให้ลงทุน ง่ายๆ
ค่ะ
เช่นเพียงแค่กดไลค์กดแชร์ ในโซเชียล
แล้วจะได้รับเงิน
ลงทุนไป 100ได้เงินทันทีแค่ 2-3 นาที
ค่ะ
100 บาทเป็น600 บาท
อ่า
เป็นต้นนะครับ ก็คือ เราเกิดความโลภอยากได้ตังค์เยอะก็ลงทุนไปหลักพันหลักหมื่น นะครับพอจะถอนเงินคืน เขาก็จะบอกว่าเราได้นะครับต้นทุนเท่านี้หมื่นกำไรเท่านี้หมื่น พอเราจะถอนเงินจริงๆถอนไม่ได้
ถอนไม่ได้
ก็จะบอกให้เราเนี่ยบอกว่าเราเนี่ย ต้องเพิ่มเงินเข้าไปอีก1เท่าตัวนะครับ เช่น
แล้วก็หลงโอนเข้าไปใช่ไหมทีนี้
หลงอีกเพราะเชื่อว่าจะได้เงินที่เราโอนไปครั้งก่อน
อันนี้คือโลภใช่ไหม
บวกกับเงินอีกก็คือโลภสุดท้ายก็คือ ไม่เป็นจริงนะครับ ไม่มีธุรกิจไหนที่มันได้เงินเร็วง่ายๆ ในเวลาสั้นแบบนี้นะครับนั่นคือมิจฉาชีพนะครับ ถ้าทำแล้วรวยจริงเนี่ยเขาไม่มาบอกเราเขาบอกญาติ บอกเพื่อนบอกฝูงเขาทำเองเขาทำเองนะครับนี่คือหลอกให้
ทำเอง หลอกให้โลภต่อไป
โลภ หลอกให้หลงครับ
หลอกให้หลงหลงอะไร
ก็จะ มีผู้เสียหายบางท่านนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะ
หลงรัก
หลงรัก
อ่า
เนื่องจากว่าติดต่อมาทางโซเชียลเนี่ยเป็นหญิงสาวสวย
อ่า
ฐานะดีการงานดี
อ่า
ก็พูดคุยกัน
เข้ามาพูดคุย
จน
ตีสนิทใช่ไหม
ครับ จนฝ่ายชายเนี่ยก็ว่า จะเป็นแฟนจริงๆ
เคลิบเคลิ้ม อ่า
หลังจากนั้นก็เขาว่า ชวนลงทุน
ค่ะ
ง่ายๆเหมือนกันครับลงทุนทำโน่นทำนี่โอนเงินไป ก็คือพอได้จำนวนเท่าที่เขาต้องการแล้วก็จะขาดการติดต่อ นะครับนี่คือหลอกให้
รัก
หลง
หลอกให้หลงหลอกให้รัก
ครับ ครับผู้เสียหายเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันนะ
และลงทุน
ก็จะมีโปรไฟล์ผู้ชายที่หล่อๆ
อ่า
รวย การงานดีฐานะดี
อ่า
มาชักชวนพูดคุยจนหลงแล้วก็รักหลังจากนั้นก็ลงทุนนะครับ
เข้ามาตีสนิท หลอกให้รักหลอกให้หลงหลอกให้ลงทุนนะ
ครับเพราะฉะนั้นนี่สาม
เหล่านี้คือ
กลวิธีของคนร้ายในมิจฉาชีพก็คือหนึ่งหลอกให้
คนร้าย หลอกให้
กลัว
กลัว
หลอกให้
หลอกให้
โลภ
โลภหลอกให้หลง
หลอกให้หลงต้องไม่เชื่อ
แล้ว ต้องไม่เชื่อ
ไม่โอน
ไม่โอน
ครับก็ฝากสาระดีๆเตือนภัยไปยังพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปยังพรรคพวกบุญฝูงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ